เซ็นทรัลเวิลด์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กรุงเทพมหานคร สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย และการท่องเที่ยวจีน จัดงาน centralwOrld TheGreatChineseNewYear สองพันยี่สิบห้า ฉลองตรุษจีนปีมะเส็ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งจะมีการจัดแสดงโคมไฟขนาดใหญ่ การแสดงพิเศษจากจีน สามมณฑล คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง กิจกรรมวัฒนธรรมไทยจีน และการออกบูธอาหารกว่า สามสิบ บูธ ตอกย้ำแลนด์มาร์คแห่งการฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุดใจกลางเมือง ชวนจับจ่าย ไหว้ กินเที่ยว ครบจบในที่เดียว พร้อมต้อนรับคนไทยและนักท่องเที่ยวทั่วโลก โดยในพิธีเปิดงาน ยังมีการแสดงฉลองสัมพันธ์ ห้าสิบ ปีไทยจีน ยกทัพศิลปินนิวเจน จัมพิสิทธิ์พล ฟรีนสโรชา และซันนี่เกวลิน มาขับร้องบทเพลงจีนในโชว์ Unity of the Youth Chinese Pop Live Session และวงโยธวาทิต และโชว์สะบัดธงคำอวยพร จากมราชภัฏวไลยอลงกรณ์ พร้อมพาเหรดกองเชียร์กว่า สองร้อย ชีวิต ตระการตาเชิดมังกรลอยฟ้า The Prosperity Flying Dragon
จีนปีนี้ก็เป็นปีพิเศษนะครับ ฉลองครบรอบความสัมพันธ์ไทยจีน ห้าสิบ ปีนะครับ เราร่วมกับการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ยกใจกลางเยาวราชมาไว้ที่นี่นะครับ เราเอาโชว์จากสามมณฑลของจีนนะครับ มีศิลปิน T-pop มากกว่า สี่สิบ ชีวิตนะครับ มาโชว์ที่พื้นที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ สองพัน ร้อย ตารางเมตรนะครับ รวมถึงในปีนี้มีปีพิเศษนะฮะว่า ท่านสามารถจะมีงานชานะฮะ แล้วก็มีงานท่องเที่ยวนะฮะจากจีนนะฮะ เราร่วมกับ ซี เอ็น ที โอ เนี่ยจัดมหกรรมท่องเที่ยวที่จะให้คนไทยทุกท่านเนี่ยมาเลือกแพ็กเกจถูกๆเนี่ยฮะที่ดีๆเนี่ยมาเที่ยวที่เมืองจีนได้ เรามีร้านอาหารมากกว่านะฮะ เอ่อ สี่สิบ ร้านค้าเนี่ยแล้วก็ที่จะมา pop-up นะฮะนำเสนออาหารอร่อยๆให้พวกท่าน แล้วก็มีศิลปินไทย T-pop กว่า สี่สิบ ชีวิตเนี่ยมาเล่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สอง กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็เป็นวันพิเศษที่จะรวบรวมทั้ง Decoration การแสดงอาหารจับจ่ายไหว้กินเที่ยวนะครับ จบที่เดียวที่เซ็นทรัลทุกสาขา แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็น ปีพิเศษครับ นอกเหนือจากจับจ่ายไหว้กินเที่ยวเนี่ยก็มาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะจะมีเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะฮะ เทพยูไลนะครับ ก็มาไหว้พระที่นี่ได้ แล้วก็มี decoration ดอกเหมยนะฮะ ที่ท่านสามารถจะมารับพลังดอกเหมยได้ที่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี้นะครับ
พูดถึงจุดแข็งของเซ็นทรัลนะครับในการสร้างแลนด์มาร์คขึ้นมาเนี่ยครับเชิงทางมูลค่าทางเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์การท่องเที่ยวครับ
ครับครับ เออคือในแง่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาเนี่ยเราก็พยายามที่จะสร้างเอ่อเรื่องของวัฒนธรรมเนี่ยเชื่อมโยงกับการแสดงแล้วก็เรียกเรียกว่าคำว่าจับจ่ายไหว้กินเที่ยวจบที่เดียวที่เซ็นทรัลทุกสาขานะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามที่จะเนรมิตให้ทุกจังหวัดเนี่ยมีแลนด์มาร์คทุกจังหวัดก็จะมีโคมไฟแลนด์มาร์คของโคมไฟที่ประดับประดาเซ็นทรัลทุกสาขา มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเอ่อที่เวสเกตนี่ก็มีเทพเอ่อองค์เทพแชกงนะฮะประดิษฐานที่เวสเกตตอนนี้ก็มาสักการะไหว้ได้นะฮะทุกๆที่ก็จะมีทั้ง decoration มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีตลาดให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอย มีการแสดงนะทั้งเชิดสิงโตเชิดมังกรที่จะเชื่อมวัฒนธรรมไทยจีน ก็เป็นจุดแข็งของเซ็นทรัลที่มีศูนย์การค้าอยู่เกือบทั้งทุกประเทศนะฮะเราก็พยายามที่จะเชื่อมสัมพันธ์ตรงนี้ เพราะว่าประเทศไทยมีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะมาก ก็อยากทำให้เทศกาลตรุษจีนนี้เป็นเทศกาลที่สำคัญสำหรับคนไทยทุกท่านครับ ก็อยากจะเชิญชวนชาวไทยแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนทุกท่านนะครับ มานะฮะจับจ่ายไหว้กินเที่ยวจบที่เดียวที่เซ็นทรัลศูนย์การค้าเซ็นทรัลทุกสาขาครับ